โชว์หุ่นแซบซ่อนรูป โกยยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับที่ติดตามอินสตาแกรมเต้ย จรินทร์พรไปได้แบบถล่มทลายกันเลยทีเดียวสำหรับการลุกขึ้นมาสลัดผ้าโชว์หุ่นแป๊ดแบบเต็มเฟรมของเต้ย จรินทร์พรจุนเกียรตินางเอกซุปตาเจ้าของรอยยิ้มละลายหัวใจวัย 34 ปี หลังเจ้าตัวได้ทำการแชร์ภาพถ่ายอวดโมเมนต์ Exclusive ส่งตรงจากทริปพักร้อน ริมชายหาดที่นอกจากจะเผยให้เห็นบรรยากาศความสวยงามของที่พักหรู และวิวธรรมชาติท้องฟ้ารวมถึงน้ำทะเลสีครามแล้ว งานนี้แฟนๆ ก็ยังต้องพร้อมใจกันอุทานร้องว้าว เมื่อได้เห็นบอดี้แซบเวอร์ระดับพริกขี้หนูยกสวนของสาวไซส์มินิแต่ซ่อนรูประดับ 10 เต็ม 10 ที่เต้ย จรินทร์พรตั้งใจนำมาเสิร์ฟ ไม่เว้นแม้กระทั่งกับเพื่อนพ้องซุปตาคนดังที่อดใจไม่ไหว ต้องเข้ามาสาดคอมเมนต์อวยยศให้กับลุคนี้ที่ไม่ได้เห็นบ่อยๆ กันคึกคักน่าดู กดหมื่นใจ อุ้ยเป็นสาวแล้วอะ คือที่สุดโดดๆงอยยยน่ารักไม่ไหววอวัววัววัว ไฟลุก หิววัว อาเจยอย น่ารักน่ารัก สดใสท้าแดด และอื่นๆ